อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ 100%ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับผมพบกับผมครับ kaling วันนี้อยู่กับการยืนยันแพ็คที่จะมาในวันจันทร์ที่ 10 เดือนที่ 3 2025 นะครับผมนะกลับมากับรายการยืนยันแพ็คที่จะมาในวันจันทร์อีกแล้วนะครับผมสำหรับวันจันทร์นี้หลายคนน่าจะพอทราบข่าวกันไปแล้วนะครับ ว่าจะมีตัวไหนมาบ้างนะนั่นก็คือเทพบุตรสุดหล่อเดวิดแบ็คแฮมนั่นเองนะครับหลายคนก็คงผิดหวังคล้ายๆผมนะครับว่าแพ็คนี้ไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ ด้วยความเป็นเด็กบาซ่ามันก็แอบมียิ้มยิ้มหน่อยนะที่มีนักเตะบาซ่ามานะก่อนอื่นจะไปยืนยันกันนะครับว่าจะมีตัวไหนมาบ้างกับเดวิดแบ็คแฮมนะครับก็ใครไม่มีทองไว้จัดนักเตะดีผมขอแนะนำครับจูนบิโกครับมีโปรโมชั่นมากมายให้เลือกสรรอย่าลืมเข้าไปจัดกันเด้อนะครับผมมาดูกันบ้างว่าแพ็คนี้จะมีตัวไหนเข้ามาบ้างครับ จะประกอบไปด้วย Epic 3 คนนี้นะครับสำหรับแพ็คนี้นะครับก็จะมีประกอบไปด้วยเดวิดแบ็คแฮมนะครับที่มาในสไตล์ Orchestrator มาในตำแหน่ง CMF นะครับก็ร่างนี้นะผมบอกไว้ก่อนนะสำหรับใครที่จะเอาไปเล่นแบ็คเนี่ยคือช้าแน่นอนนะครับสำหรับเดวิดแบ็คแฮมร่างนี้ปกติคือขนาดร่างปีกนะครับร่างคอส specialist ก็ไม่ได้เร็วจี๊ดมากอ่ะดูลองคิดมาในร่างที่เป็น CMF อ่ะก็น่าจะช้ามากๆนะครับก็ส่วนตัวนะถ้าใครมีพวก Orchestrator เก่งๆอยู่แล้วอย่างเปียโรฟีริลามนะครับหรือแบบพวกชาบี้ที่เพิ่งเปิดไปในแพ็คมอนินี่ส่วนตัวผมว่าข้ามได้แต่ถ้าใคร full มาดริดอ่ะ สามารถ ตามล่าหรือเก็บไปใช้งานได้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่จะ full มาดริดเนาะมาต่อไปเป็นนักเตะบาซ่า2คนนะครับประกอบไปด้วยทางด้านเอ็ดการ์ดดาวิดร่างบาร์เซโลนานะครับมาในสไตล์ Destroyer นะครับมากับสกิลพิเศษอย่าง Fortress นะครับตัวนี้จะมาในตำแหน่ง CMF ตำแหน่งที่แนะนำเอาไปเล่นก็จะเป็นตำแหน่ง DMF นะครับเป็น Destroyer นะต้องมารอลุ้นกันว่าค่าพลังด้านใน Overall จะตันประมาณเท่าไหร่นะครับจะสุดขนาดไหนต้องมารอลุ้นกันอีกทีนะสำหรับเอ็ดการ์ดดาวิดตัวนี้นะครับผมนะ ส่วนตัวผมก็ชอบนะตั้งแต่ร่างที่มันเป็นร่างบูทเดียวอ่ะร่างนั้นก็เก่งมากๆแล้วนะต้องมารอดูครับว่าร่างนี้จะสุดขนาดไหนนะสำหรับเอ็ดการ์ดดาวิดครับ และพระเอกของไฮไลท์ของเราเลยนั่นก็คือนะครับริวันโดครับริวันโดร่างนี้จะมาในสไตล์ Creative Playmaker นะครับก็จะมากับสกิลพิเศษอย่าง Momentum Dribbling นะครับต้องมารอลุ้นครับว่าจะสุดขนาดไหนจากที่ไปส่องค่าพลังแอบใส่ค่าพลังแล้วเป็นตัวหนึ่งที่มีค่าความเร็วน้อยมากนะครับก็ส่วนตัวอาจจะไม่ได้ชอบมากนะครับถ้าจะเทียบค่าพลังกันผมแนะนำว่าไปเทียบกับพวกแบบกาก้านะเพราะว่ากาก้าก็มาในสไตล์ Creative Playmaker แล้วก็มากับสกิลอย่าง Momentum Dribbling นะส่วนตัวค่าใครมีกาก้าอยู่แล้วแล้วก็ อยากจะจัดริบันโดดูหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่สาวกบาซ่าต้องรอดูก่อนนะครับว่าค่าพลังจะสุดขนาดไหนจะเทียบกับกาก้าได้หรือเปล่านะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการยืนยันแพ็คนะครับถ้าเพื่อนๆอยากได้ตัวไหนลองคอมเมนต์มาดูครับว่าจะตามล่าหรือเปล่าใครที่เห็นแพ็คนี้แล้วส่วนตัวน่าจะข้ามนะครับต่อให้เป็นเด็กบาซ่าเพราะว่ากลางรับผมก็มีบูสเกตอยู่แล้วแดนกลางผมมีชาบี้อิเนต้าแล้วเรียบร้อยนะครับก็คงจะไม่ได้ตามล่ามาใช้งานขนาดนั้นนะครับเพราะช่วงนี้ก็เหมาหลายแพ็คและขอประหยัดงบหน่อยแล้วกันก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการยืนยันใครที่ชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับฝากกดติดตามฝากกดไลค์ฝากกดใจฝากกดแชร์ด้วยครับผม